เรียบร้อยครับ สู้ผมไม่ไหว เฮ้ย อุ้ย ขอบคุณครับคุณเอ่อเอ็มยากูซ่า
ขายเลแวนหน่อยครับ
ผมมัน <laughs> มันถูกไปมันไม่ได้ราคานี้ไม่ได้ มันไม่ใช่ราคาขาย ไม่ใช่ราคาซื้อราคาขายมันมันถูกเกินโอ้ใครใครเขาจะไปขายทำจะสามดาวแล้วเขาไม่ขายแล้ว ขายคือคนโง่นะผมบอกเลยคนโง่ ผมไม่หลงกลคุณหรอก เรียบร้อยเลยเป็นสามดาว ใครจะไปขาย มาเลยหน้าไหนไม่สนโดนหมด ไม่ขายครับไม่ขาย ผมยังไงผมก็ไม่ขายแน่นอน บอกเลย ต้องไม่วอกแวกครับ แค่เงินเรื่องเงินต้องไม่นำให้เราแพ้ได้ ก็จะอะไรอีก
ขายเรเส้นหน่อยครับ
เลเซนคือตัวอะไรวะ เลเซนตัวอะไรวะ มันไม่มีเลเซนเลย เลเซนไหนวะ ก็จะ หมายความว่าอะไร ผมว่าคุณเอ็มยากุซ่าใครวะเอ็มยากุซ่าคือใครวะ
ขายเรแวนหน่อยครับ
เนื่องจากที่คุณให้มาหกสิบแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดีอะ เลเว่นมันเป็นตัวแบกคอมเนี้ยทำไงเดียบอกแล้วไงว่ามันซื้อเลเว่นผมไม่ได้ ผมไม่มีทางขายเลเว่นผมเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะมาก็ตาม ผมจะไม่พลาดไปจากเลเว่นตัวนี้เลเว่นตัวนี้คือ The Back มันคือตัวที่โหดที่สุด ในตอนนี้ใน map นี้ ทุกบ้านก็ต่างกลัวเลเว่นผม ดูฟันทีเดียวหายหมด ไม่มีใครที่จะ ว่าจะ ใครวะ ใครอะ
ขาย
<laughs> ไม่ ไม่จริง ไม่เชื่อไม่ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่จริง เอ็ดหลอดมันหกตัวแล้วนะเอ็ดหลอดมันหกแล้วรู้เอ็ดหลอดมันหกมันขายตัวเดียวมันขายโอ้ อ่ะไอ้เหี้ยกูขายให้นะอ่ะ <laughs> พอใจยังเฮ้ย เซตสิบจุดห้า รีมิกลัมเบิลกลับมาแล้ว